EP นี้ครับเดี๋ยวมาศึกษาเรื่อง Reflect ที่มันเกิดขึ้นมาบนตัววัสดุกันว่าเอ๊ะมันมีสักกี่แบบเพื่อจะเป็นทางเลือกให้น้องๆเอาไปใช้ลงวัสดุให้มันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับจะเป็นยังไงตามไปดูในคลิปได้เลยจ้า สวัสดีจ้ากลับมาเจอกันใน Art Trick อีกแล้วนะจ๊ะ Channel ดีๆครับที่จะมาแชร์สาระความรู้เกี่ยวกับศิลปะแล้วก็การออกแบบเผื่อสำหรับน้องๆที่จะเอาไปใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัยอันนี้จะตรงจุดหรือว่าใครจะมาดูก็ได้เลยเพราะว่า Channel ของเราไม่มีกักเนื้อหาแน่นอนครับและช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่ทุกท่านช่วยกันกด Subscribe ให้กับพวกเราหน่อยแค่นี้พวกผมก็ดีใจเนื้อเต้นแล้วครับแบบโหจังหวะแซมบ้านะครับแต่ถ้าเกิดเนื้อหามันไปช้าเกินไปไม่ทันใจน้องๆจริงๆมาเจอพวกเราได้ที่นี่ครับหรือ Art Studio ตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนเดินทางด้วยรถ MRT ลงสถานีสิรินธรข้ามสะพานซังฮีมาก็ถึงแล้วครับแน่นอนว่ามาเรียนกับพวกเราเนื้อหามันก็จะไปไวกว่าแล้วก็ตรงจุดกับน้องๆแต่ละคนมากกว่าด้วยครับแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดใครไม่สะดวกเดินทางมาก็เจอกับพวกเราได้ที่ Art Trick นี่เกือบจะทุกสัปดาห์นะครับจะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์แล้วกันและสำหรับ EP นี้ครับยังอยู่กันในเรื่องของ material อีกหรือเปล่าเรียกมันว่าก้ำกึ่งแล้วกันเพราะสิ่งที่ผมจะมาสอนใน EP นี้ก็คือเรื่องของ reflection หรือว่าเงาสะท้อนซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้กับเกือบทุกวัสดุเลยยกเว้นแค่พวก material ที่มันสีด้านจริงๆครับแต่การที่มันจะสะท้อนมากสะท้อนน้อยอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละ material แล้วไม้ที่มันเคลือบเงานิดหน่อยมันก็จะสะท้อนนิดเดียวเคลือบเงาเยอะบางทีก็สะท้อนเยอะอย่างเช่นถ้าเกิดใครไปตามสถานีรถไฟฟ้าแล้วมองลงไปที่พื้นกระเบื้องกระดอนช้อนเห็นใต้กระโปรงของผู้หญิงข้างหน้าอันนั้นเรียกว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเราต้องการจะศึกษาเรื่องเงาสะท้อนครับ ก็ลองไปดูกันดูว่าเขาจะว่ายังไงดังนั้นถ้าเกิดว่าเองจะไปออกแบบรถไฟฟ้าก็ไม่ควรขัดมันให้มันเยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นความรู้นะครับหรือปูนเองมันก็ยังมีแบบขัดมันกับไม่ขัดมันซึ่งผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปคร่าวๆแล้วแต่ว่า EP นี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกไปมากกว่านั้นอีกว่าไอ้เงา reflection เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างล่ะสะท้อนมากสะท้อนน้อยแตกต่างกันยังไงแล้วก็บางวัสดุมันดูดซับสีไม่ได้สะท้อนสีออกมาหมดมันมีลักษณะที่แตกต่างกันไปยังไงถามว่าจำเป็นต้องรู้ขนาดนี้เลยไหมรู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ใครทำได้มันก็ดีกว่าคนที่ทำไม่ได้ครับแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดสนใจเรื่องนี้ก็ตามไปดูในคลิปได้เลยครับตรงนี้ผมวาดแผ่นไว้ทั้งหมด8แผ่นซึ่งแต่ละแผ่นเนี่ยครับก็กำลังสะท้อนห้องนอนห้องเดียวอยู่เห็นอยู่นะว่ามันเป็นห้องนอนโดยที่แต่ละแผ่นเนี่ยครับจะมีค่าความสะท้อนที่แตกต่างกันแถวบนเอาง่ายๆก่อน4แผ่นนี้เราจะมาบอกกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าค่าความสะท้อนของวัสดุเนี่ยครับมันเทียบเท่ากับ 100% หรือก็คือกระจกเงาจะสะท้อนเยอะแค่ไหนค่อยๆมีค่าความสะท้อนลดลงมาอันนี้ก็อาจจะอยู่ที่สัก 50-75% อันนี้อาจจะอยู่ที่สัก 25% อันนี้ก็ 10% คือสะท้อนน้อยมากๆจนเกือบจะด้านแล้วอันนี้หมายถึงวัสดุนะครับไม่ใช่หน้าผมมันก็จะต้องมีอะไรที่มันเป็นตัวแปรควบคุมให้ทั้ง4อันเนี้ยเหมือนกันผมจะควบคุมให้ตัววัสดุมันเป็นเหล็กสีดำแล้วกันแต่แน่นอนว่าถึงอันแรกมันจะเป็นเหล็กสีดำแต่มันมีค่าความสะท้อนที่เยอะแบบ 100% มันก็จะไม่ดำหรอกครับมันก็คือกระจกเงานั่นแหละแต่อันถัดๆไปเนี้ยมันก็จะค่อยๆดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลงออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าไอ
Okay.
4 อันล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะการสะท้อนแบบพิเศษพิเศษยังไงก็เดี๋ยวรอดูเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็เพื่อกันงงครับเพราะว่าตอนผมเขียนบทก็โคตรจะงงเหมือนกันถ้าผมใช้คำว่าวัสดุผมหมายถึงไอ้พวกกระจกที่กำลังสะท้อนอยู่นี่นะส่วนถ้าเกิดผมใช้คำว่าวัตถุเฟอร์นิเจอร์ผมหมายถึงพวกเตียงพวกโคมไฟพวก partition ไม้ที่มันกำลังถูกสะท้อนอยู่พอเข้าใจกันไหมหรือว่ายิ่งงงเอาไม่เป็นไรถือว่าผมอธิบายไว้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกกันก่อนค่าความสะท้อน 100% หรือก็คือเทียบเท่ากับกระจกเงาเลยถ้าให้พูดว่ามันเป็นวัสดุประเภทไหนที่มักจะเจอบ่อยก็อาจจะเป็นแบบพวกอลูมิเนียมไทเทเนียมที่เขาผ่านการขัดเงาจนแบบมันเงาวิ้งหรือว่าถ้าเกิดจะเทียบเท่ากับหุ่น drawing ที่ผมเคยสอนไปก็น่าจะเป็นอันนี้ครับกรวยเห็นไหมโอ้โหมันสะท้อนวิบวับวิบวับชัดเจนเลยแต่ด้วยรูปทรงของไอ้กรวยเนี่ยมันโค้งมั่งมันเอียงมั่งมันก็เลยสะท้อนเป็นเส้นๆแต่ถ้าเกิดว่าผมเอานิ้วของผมไปทาบลงบนตัวมันเลยจะเห็นได้ว่าโอ้โหนิ้วผมเนี่ยมันสะท้อน 100% เลยถูกต้องไหมครับการสะท้อน 100% ก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นอันเนี้ยง่ายของจริงเป็นยังไงเงาสะท้อนก็เป็นอย่างนั้นครับฝ้าเฟอร์อะไรมันสีเทาเราก็ลงสีเทาไปส่วนผนังไม้ไม้แบบไหนก็ไม่ต้องไปลดค่าน้ำหนักมันแต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งครับก็คือบางคนเนี่ยอยากจะให้มันแบ่งแยกให้ออกระหว่างวัตถุจริงกับของที่มันสะท้อนอยู่ภายในกระจกเงาเราสามารถที่จะลดความเข้มของเงาสะท้อนลงมาได้ step หนึ่งเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขาแยกออกว่าเอ้ยอันนี้คือของที่สะท้อนอยู่ในกระจกเงานะอันนี้คือของจริงนะแต่ผมพูดตรงๆมันก็ไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกครับว่าจะแยกกันไม่ออกกระจกเงามันก็บานเล็กๆอยู่แล้วป่ะตำแหน่งการจัดวางภาพ perspective เรามันก็โคตรจะใหญ่แต่ก็บอกเผื่อๆเอาไว้ครับเผื่อกระจกเงามันบานใหญ่ไงลงได้ทั้ง2วิธีเลยจะลงสีเทียบเท่ากับของจริงก็ได้หรือจะลดลงมา step หนึ่งก็ได้ในที่นี้ผมใช้สีไม้เป็น raw umber ผสมกับ yellow oak นะ ก็ something like this นะครับน้องๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่าความสะท้อนมันลดลงมาเหลือสักประมาณ 50% 75% มั่งล่ะ คราวนี้เนี่ยสีหลักของตัววัสดุมันจะชัดขึ้นครับ เมื่อกี้เรากำหนดไว้ว่าสีหลักตัววัสดุมันก็คือสีดำใช่ไหมแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่มากเพราะว่ายังมีค่าความสะท้อนเยอะอยู่ครับ ดังนั้นแทนที่เราจะลงสีดำเราก็อาจจะลงเป็นประมาณสีเทาๆเคลือบลงไปแทน ถามว่าถ้าเกิดเป็นวัสดุเทียบเคียงจะเป็นอะไรได้บ้างล่ะในที่นี้ เดี๋ยวผมไปหาดูก่อน ที่ตึกหาที่มันเป็นสีทึบๆไม่ค่อยมีว่ะท่านผู้ชมขอเป็นสีแบบโปร่งใสแล้วกันนะแต่ว่ามันก็ยังมี reflect อยู่เห็นป่ะ3ขวดนี้สีอาจจะคล้ายๆกันไม่เหมือนกันซะทีเดียวประมาณสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับถ้าเกิดเทียบว่าอันนี้คือการสะท้อนสัก 75% ก็จะเห็นว่าตัวสีวัตถุเนี่ยมันยังไม่ค่อยขึ้นมากแต่ถ้าเกิดเป็นสะท้อนสัก 50% สีตัววัตถุมันจะยิ่งชัดขึ้นเข้มขึ้นการสะท้อนมันจะลดลงส่วนถ้าเกิดต่อไปเราจะลงแบบการสะท้อนสัก 25% ก็อาจจะเป็นแบบนี้โอ้โหสีตัววัสดุนี่โคตรชัดเลยแล้วก็เงาที่มันสะท้อนก็จะสีเข้มขึ้นตามตัววัตถุเอามาให้ดูแบบคร่าวๆแต่เดี๋ยวผมโชว์รูปตัวอย่างวัสดุที่มันชัดเจนกว่านี้ให้ดูแล้วกันอันนี้มันก็เป็นกระจกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าในลักษณะนี้เขาจะเป็นกระจกเคลือบสีนิดๆครับจะเห็นได้ว่าสีของวัตถุหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่สะท้อนเข้าไปในตัววัสดุเนี่ยก็ยังเห็นชัดอยู่เพียงแต่ว่ามันจะโดนเคลือบด้วยสีของตัววัสดุอีกทีนึงทำให้มันดูมืดๆหม่นๆเพราะว่าสีตัววัสดุของเรามันคือสีดำใช่ไหมล่ะดังนั้นเวลาลงครับผมแนะนำว่าให้ลงเคลือบสีตัววัสดุลงไปก่อนทั้งหมดเลยนะเนี่ยฝ้าจากที่มันจะขาวๆก็กลายเป็นสีเทาๆแทนเคลือบมาถึงส่วนไม้ด้วยเลยครับเพราะว่าไม้ก็ต้องสีหม่นลงแล้วก็รอให้มันแห้งสักครู่ครับพอมันแห้งเสร็จปุ๊บตัวฝ้าเนี่ยผมไม่ลงแล้วนะเพราะจริงๆฝ้ามันสีขาวอันนี้มันก็มืดระดับหนึ่งแล้วผมจะมาลงตัวสี partition ไม้แทนผสมแบบเดิมเลยแล้วเราก็ลงเคลือบลงไปจะเห็นได้ว่ามันก็ยังจะมีการติดความหม่นของสีเดิมของเราอยู่แต่ให้ชัวร์ๆนะว่าเราปล่อยทิ้งไว้จนมันแห้งจริงๆทีนี้ก็เก็บ detail อะไรต่อได้เลยครับอันนี้ก็คือการสะท้อนแบบสักประมาณ 50-75% มีสีวัตถุมาเป็นตัวควบคุมอยู่ด้วย เดี๋ยวผมค่อยกลับมาเก็บ detail แล้วกันนะมาดูที่ค่าความสะท้อนสัก 25% ลดลงมาเยอะเลยครับอันนี้จะต้องเริ่มดูค่อนข้างมืดแล้วถามว่าวัตถุที่มันสะท้อนเข้ามาในนี้เนี่ยมันยังดูรู้เรื่องไหมก็ยังดูรู้เรื่องนะแต่ว่าวัตถุที่มันสะท้อนเข้ามาเนี่ยมันจะดูมืดกว่าของจริงลงไปเยอะมากครับเพราะว่ามันถูกตัวสีของวัสดุเนี่ยดูดเอาความสดใสไปดูอย่างภาพตัวอย่างครับพื้นข้างนอกเนี่ยโอ้โหดูค่อนข้างสว่างเลยใช่ไหมแต่ว่าพอมันสะท้อนเข้ามาในตัววัสดุของเรากลับกลายเป็นว่ามืดลงเยอะแสดงว่าสีของวัสดุเราเนี่ยเริ่มเข้ามามีอิทธิพลกับเงาสะท้อนเยอะแล้วส่วนเฟอร์นิเจอร์หรือวัตถุที่มันมืดอยู่แล้วมันก็จะดูมืดลงไปอีกแล้วก็อาจจะอ่านค่าสีไม่ออกเลยก็ได้เพราะว่ามันอาจจะกลับกลายเป็นสีเดียวกับตัววัสดุไปยิ่งถ้าเกิดโอ้โหของวัตถุมืดๆนะมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนเวลาเราเห็น reflect เนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเฟอร์นิเจอร์อะไรวะอาจจะเป็นโต๊ะผสมรวมกับเก้าอี้ก็ได้เพราะว่าค่าน้ำหนักมันทับซ้อนกันครับแต่มันจะมีบางอย่างครับที่มันก็ยังดูรู้เรื่องอยู่ว่าเฮ้ยวัตถุชิ้นนี้แม่งเป็นอะไรโดยเฉพาะส่วนที่มันสว่างมากๆอย่างเช่นแสงไฟอย่างเงี้ยไฟนีออนไฟดาวไลท์หรือว่าแสงธรรมชาติตรงจุดเนี้ยมันจะยังสว่างวาบแบบขาวจั๊วะเลยถ้าเกิดเทียบกับวัตถุภายในห้องผมว่าน่าจะเป็นวัตถุชิ้นประมาณนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ที่มันสะท้อนหน้าของผมอยู่เนี่ยครับหน้าของผมมันค่อนข้างเป็นสีสว่างใช่ปะก็คือสีเนื้อมันจะยังมองเห็นสีอยู่บ้างแต่ก็จะโดนเคลือบด้วยสีน้ำเงินอยู่แต่ว่าหลายๆอย่างอย่างเช่นโครงหน้าต่างเอ่ยโครงดาวไลท์โครง track light เอ่ยที่มันแบบเป็นสีดำสีเทามืดๆเวลามันสะท้อนเข้ามาในวัตถุชิ้นนี้ครับมันกลับกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มไปแทนนะจ๊ะส่วนวัสดุในโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณจะใช้เทคนิคนี้ในการลง reflect ก็อย่างเช่นแบบปูนขัดมันที่ขัดไม่มากไม้ขัดมันที่ขัดไม่เยอะยังไงเดี๋ยวเราลองมาลงดูกันแล้วกันอันนี้ก็จะใส่ค่าความมืดเข้าไปเยอะหน่อยนะครับประมาณนี้เลยก็ยังมีความโปร่งๆของเนื้อสีอยู่แต่ก็โดยรวมก็มืดนั่นแหละ ส่วนสีที่เป็นสีไม้นะครับผมอาจจะต้องผสมแบบโทนเทาๆหรือว่าโทนสีน้ำตาลเข้มอย่างซีเปียเนี่ยเข้าไปด้วยเพื่อให้มันดึงความเข้มขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะลงเป็นสีโทนเทาหรือว่าดำไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะเก็บอันนั้นอะไว้ลงอันสุดท้ายก็คือแบบสะท้อน 10% กรณีอย่างนี้มันก็อาจจะยังแบบสะท้อนออกมาแล้วมันเห็นสีอยู่บ้างนิดหน่อยเดี๋ยวผมไม่มีอะไรลงอันสุดท้ายครับไม่ใช่อะไรหรอก detail ก็อาจจะเห็นลดน้อยลงไปครับเพราะว่าค่าความสะท้อนมันน้อยลงแต่ใครจะเติมก็ได้นะไม่ผิดหรอกทำไปเถอะครับต่อมาครับคือตัวอย่างสุดท้ายแล้วก็คือสะท้อนแค่ 10% คือเป็นวัตถุที่โอ้โหเกือบจะด้านเลยแต่ก็มีเงาสะท้อนเล็กๆนิดหน่อยจึ๋งเดียวอันเนี้ยส่วนใหญ่ครับวัสดุเทียบเคียงก็คืออย่างเช่นสีทาบ้านสูตรกึ่งเงากึ่งด้านถ้าเกิดบ้านใครมีลองเอาหน้าไปแนบข้างๆครับจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันมีความมี reflect อยู่บ้างนิดนึงนะหรือถ้าเกิดบ้านใครในห้องน้ำเนี่ยมีแผ่นกระเบื้องที่ค่อนข้างสีทึบๆหน่อยอันนั้นน่ะก็คือค่า reflect ที่ค่อนข้างน้อยครับมี reflect อยู่บ้างมันมักจะสะท้อนวัตถุที่สว่างวาบๆอย่างเดียวอย่างเช่นแบบที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างก็คือแสงไฟแสงภายนอกแต่ส่วนอื่นๆของที่สะท้อนเข้ามามันมักจะเป็นสีที่เป็นไปตามสีของวัสดุอย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดเป็นสีดำอันนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ป่ะมันจะไม่สะท้อนเป็นสีน้ำตาลแล้วเหมือนเราไล่โทนสีดำอ่ะมีแค่เทาอ่อนเทากลางเทาเข้มดำแค่นั้นเองไม่ต้องมีสีอื่นมาผสมอย่างเช่นอะไรวัสดุในตึกนี้2อย่างนี้ครับกาดำเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างด้านเลยที่มันสว่างวาบๆมาก็มีแค่ที่มันสะท้อนแสงภายนอกเท่านั้นเองส่วนอื่นๆตัวผมสะท้อนเข้าไปมันก็เป็นแค่แถบที่มันดำขึ้นกับแถบที่มันสว่างกับแถบที่มันดำสลับไปอย่างนี้ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำตาลส่วนที่มันสว่างสุดก็จะมีแค่ที่มันสะท้อนแสงภายนอกเงาผมที่สะท้อนเข้าไปก็เป็นน้ำตาลอ่อนกลางเข้มไล่ไปครับวัสดุเทียบเคียงเพิ่มเติมก็อย่างเช่นปูนขัดมันอีกแล้วแต่ก็ขัดน้อยกว่าเมื่อกี้ไม้ขัดมันแต่ก็ขัดน้อยกว่าเมื่อกี้หรืออย่างเช่นแบบพื้นอีพ็อกซี่อะไรอย่างเงี้ยครับพวกนั้นก็จะมีความด้านๆทีนี้วิธีลงก็ base แบบเดิมแต่ก็คือจะมืดกว่านี้เรียกว่าดำเลยแหละ รอให้สีตรงนี้มันแห้งครับน้องๆอาจจะเคยสงสัยกันว่าเอ๊ะเวลาเราวาดพวกกระจกเงาหรือว่ากระจกธรรมดาอย่างเงี้ยที่มันมองทะลุได้หนูผมเคยเห็นว่าเขามีการใส่เส้นแสงวิ้งวิ้งไปด้วยหรือเปล่าพี่แบบในการ์ตูนไงเป็นแถบค่าน้ำหนักที่เราอาจจะมีการไล่เฉดสีนิดหน่อยจำเป็นจะต้องใส่ไหมพวกนั้นก็คือจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับอย่างที่เข้าใจกันนั่นแหละบางทีมันเข้ามาช่วยเพิ่มความวิ้งให้กับวัสดุทำให้วัสดุมันแยกออกว่าเอ๊ะอันนี้มันคือส่วนของกระจกนะมันคือส่วนของที่มันมี reflect นะแต่เวลาเอาไปใส่งานจริงๆเนี่ยไม่ใส่ก็ได้คือคุณก็ลองไปมองกระจกที่บ้านตัวเองดูดิว่าเอ้านี่แม่งมี reflect วิ้งวิ้งอย่างนั้นหรือเปล่าวะมันก็ไม่มีถูกต้องป่ะเนี่ยอย่างผมมองกระจกนี่อยู่มันก็แค่มองทะลุออกไปข้างนอกถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าไอสิ่งที่เองกำลังวาดอยู่แม่งคือกระจกแล้วมันก็มีวิวข้างนอกอยู่อะมันก็ไม่มีความจำเป็นแล้วไงแต่ถ้าเกิดหนูอยากจะใส่ผมอยากจะใส่ผิดไหมก็ไม่ผิดอีกแต่เราต้องดูเป็นงานๆไปครับว่าเฮ้ยไองานของเราเนี่ยมันสื่อหรือยังว่าไอส่วนนั้นมันคือกระจกมันคือหน้าต่างนะถ้ายังจะติด reflect ให้คนเขารู้หน่อยก็ได้จะเป็นการใส่ให้มันเอียงๆเหมือนในอนิเมะก็ได้เฮนไตก็ได้ เฮ้ยล้อเล่นนะครับเฮนไตไม่เกี่ยวนะในการ์ตูนอนิเมะเนี่ยมันใส่เอียงๆอย่างนี้ได้เหมือนกันหรือที่ผมชอบใช้ก็คือใส่เป็นเส้นตรงๆมาตามแนวของกระจกถ้าเกิดกระจกมันเป็นแนวตั้งผมก็มักจะใส่ reflect อย่างเงี้ยเป็นแนวตั้งลงมาโดยที่เราจะต้อง random ความเล็กใหญ่ด้วยตัวเองทีนี้เนี่ยที่เพิ่งมาพูดตอนนี้เพราะว่าไอ้วัสดุที่มันมีค่า reflect สะท้อนมากเราค่อยมาลงอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเคลือบไปทีหลังก็ได้อย่างอันนี้มันยังมีความโปร่งอยู่เราค่อยมาใส่เคลือบให้มันทีหลังแบบนี้ก็ได้ครับถ้ารู้สึกว่าสีเทาอย่างเดียวมันทึบไปหน่อยก็ใช้เป็นสีฟ้าช่วยด้วยก็ได้นะก็จะออกมาเป็นอะไรประมาณนี้ส่วนวัสดุที่มันค่อนข้างทึบอันนี้แล้วแต่เราเลยเราจะใส่ให้มันเข้มขึ้นอีกก็ได้ก็แค่ทาสีดำลงไปหรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออยากจะทำให้มันสว่างใช่ไหมล่ะเราต้องใช้สีโปสเตอร์ครับผสมกับน้ำเยอะนิดนึงเราค่อยลงเคลือบเช่นนี้แหละก็จะดูเป็น reflect ขึ้นมาหรือว่าจะลงเข้มขึ้นก็แล้วแต่แต่ส่วนของแผ่นสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลงวิงวิงเนี่ยครับก่อนที่เองอ่ะจะลงเงาสะท้อนของจริงเข้าไปเพราะว่าบางที reflect เนี่ยมันอาจจะไปชัดเจนมากกว่าเงาสะท้อนคือเงาสะท้อนมันไม่ต้องมีทั้งหมดขนาดนั้นก็ได้เพราะมันสะท้อนน้อยมาก reflect มันน่าจะชัดเจนกว่า อะไรประมาณนี้แล้วส่วนของ reflect ที่มันสะท้อนเข้าไปบางทีมันก็อาจจะกลืนไปกับตัววิงวิงที่เมื่อกี้เราเพิ่งลงบางช่วงที่มันเป็น reflect ขาวเราก็อาจจะไม่ไปลงทับมันเลยก็ได้ครับถึงบอกว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ลงความวิงวิงก่อนที่จะลง reflect ก็ได้เหมือนกันแต่ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนนะลองเอาไปฝึกกันดู แล้วเดี๋ยวผมลองลง Reflect Lighting ให้ดูด้วยครับ ไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะมืดจะสว่างนะ แต่ส่วนที่มันโดน Lighting เนี่ยจะสว่างแน่ๆถ้าเกิดว่ามันสว่างอยู่แล้วก็จะไม่เติมก็ได้นะ แต่ก็เติมไปหน่อยแล้วกัน อะไรประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกด้านบนทั้งหมดครับ คือค่าความสะท้อนที่เรียงจากมากไปน้อย ถ้าเกิดใครอยากจะไปเปลี่ยนเป็นสีอะไรเพิ่มเติม ก็ทำได้หมด จะเป็นสีน้ำเงินก็ได้ แดงก็ได้ หลักการสะท้อนก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ส่วนของแถบล่างจะเป็นรูปแบบการสะท้อนแบบพิเศษ พิเศษยังไงบางคนคิดว่าเอ๊ะข้างบน 30 บาท ข้างล่าง 45 บาท ไม่ใช่พิเศษอย่างนั้นครับ ทางเราไม่ได้มีลูกชิ้นเพิ่มให้ แต่จะเป็นการสะท้อนที่เรามักจะไม่ค่อยเจอกับวัสดุทั่วๆไป เพราะว่าวัสดุแม่งอาจจะมีราคาแพง ใช้แล้วอูดูโคตร luxury เลย แต่มันก็น่าสนใจพอที่เราจะมาเรียนรู้กัน ก็ไม่ได้ยากต่างจากอันบนสักเท่าไหร่ครับ มาลองดูจากอันแรกกัน ก็คือเงาที่มันสะท้อนเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับวัสดุเลย อันบนก็เป็นครับ แต่ว่ามันจะเป็นกับแค่เฉพาะอันที่มันมีค่าความสะท้อนน้อย แต่อย่างรูปแบบที่ผมกำลังจะลงเนี่ยไม่ว่าตัวสีของวัสดุมันจะสว่างมันจะมืดสิ่งที่มันสะท้อนเข้ามาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีของวัสดุ วัสดุที่จะเอามาเทียบเคียงกับอันนี้ได้ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมี iPhone อยู่สัก 2-3 รุ่นครับที่ด้านหลังอ่ะเขาจะใช้เป็นวัสดุกระจก น่าจะประมาณ iPhone 11 12 มั้งที่มันจะมีแบบสี rose gold ด้วยอ่ะสี rose gold ก็คือสีมันค่อนข้างสว่างใช่ปะแต่ว่าเวลาเราเอาไปสะท้อนกับอะไร สิ่งที่มันสะท้อนเข้ามาก็จะเปลี่ยนเป็นสี rose gold หมดก็คือแค่เล่น monochrome ชมพูอ่อนกลางเข้มแค่นั้นเองครับวัสดุที่มันสะท้อนเข้าไปก็จะยังดูออกว่ามันเป็นอะไรเป็นโคมไฟ เป็น side table เป็นพื้น สิ่งที่มันยากอย่างเดียวสำหรับวัสดุแบบนี้ก็คือเองจะต้องอ่านค่าน้ำหนักของแต่ละสีให้ออกว่าสีดำแม่งต้องสว่างขนาดไหน สีน้ำเงินโทนนี้แม่งต้องสว่างขนาดไหน ซึ่งมันจะได้ทักษะนี้จากวิชา Drawing ก็ไปฝึกกันเอา ดังนั้นเดี๋ยวมาดู feeling ที่จะออกมากัน อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นสีชมพู rose gold ไปเลยนะ จะได้ดูพิเศษหน่อยพูดก็พูดเถอะจริงๆมันก็แค่เป็นสีชมพูนั่นแหละอมส้มนิดๆได้ปะวะโอเคโคมไฟนี่ผมถือว่าปิดอยู่แล้วกันนะเปิดเปิดเปิดก็ได้อย่างที่บอกแค่เฉพาะช่วงไฟครับที่เว้นสว่างได้หรือถ้าเกิดโคมไฟมันเป็นสีแบบ warm white อะสีเหลืองเราก็ลงเป็นสีเหลืองก็ได้นะสีของไฟเลยแต่ผมก็เว้นไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้สีชมพูที่เราลงเป็นสี base เราก็จะแทนที่มันด้วยส่วนที่มันสว่างที่สุดของ texture ในวัสดุชิ้นนี้ ถ้าเกิดผมให้ด้านบนของ
Okay.
side table คือจุดที่สว่างที่สุด ส่วนอื่นๆที่มันมืดกว่าเราก็ต้องมาลงค่าสีชมพูที่มันเข้มขึ้นครับอย่างอันนี้ผนังก็อาจจะเข้มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ผมสมมุติว่า side table นี่เป็นไม้เหมือนกันแต่เป็นไม้ที่สีเข้มกว่าเร่งให้มันเข้มขึ้นมาอีก อาจจะใส่เป็น Indian red ผสมเข้าไปก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดยังเข้มไม่พอก็อาจจะใส่เป็น sepia เข้าไป นะแล้วก็พื้นไม้ก็เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงจากผนัง โครงอันนี้น่าจะเป็นเหล็กสีเข้มว้ายยังไม่แห้งจ้า ไม่ได้ใช้สีดำนะก็จะเป็นชมพูเข้มลงไปเลยชื่อทำยังไงก็ได้แหละให้มันยังคงโทนชมพูไว้ แล้วก็ตัว lighting ก็อาจจะเป็นสีของ lighting เลยก็ได้ครับ สีเหลืองอมส้มฮะ แล้วใครอยากจะเก็บ detail อะไรก็ตามสะดวก แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันเป็นเงาสะท้อนเขาก็มักจะไม่เก็บ detail ให้มันเยอะไม่อย่างนั้นมันก็จะไปแย่งความเด่นกับตีบจริงอะนะ แต่อันนี้พอดีเราก็ลงแค่ reflect เราก็ลงไปเถอะ ก็สวยไปอีกแบบครับเผื่อเป็นทางเลือกให้กับแบบคนขี้เบื่อ อยากหาอะไรใหม่ๆเล่นกันนะ ส่วนใครจะไปเติม reflect เป็นแถบอะไรก็ไปเติมผมไม่เติมแล้วนะ ต่อมาจะมีความคล้ายคลึงกับอันนี้ วิธีการลงต่างกันอยู่นิดเดียวแต่ feeling ในงานอารมณ์ภายในงานจะต่างกันเยอะ โดยเฉพาะเรื่องความหรูหราครับ นั่นก็คือวัสดุชิ้นนี้เนี่ยมันจะดึงเอาเงาสะท้อนที่มีสีใกล้เคียงกับสีของวัสดุออกมาให้มันโดดเด่นขึ้น ส่วนสีอื่นที่เหลือก็ยังปรับให้มันใกล้เคียงกับสีตัววัสดุอยู่งงอะดิผมพูดไปก็งงไปเหมือนกันแต่เดี๋ยวมาดูลงจริงกันละกันอย่างในที่นี้ผมจะใช้วัสดุหลักเป็นสีทองละกันซึ่งสีทองมันก็คือสีเหลืองอ่อนแล้วทีเนี้ยตัววัตถุภายในห้องมันก็มีสีน้ำตาลหรือว่าสีไม้อยู่เยอะใช่ไหมครับสีไม้ก็คือสีเหลืองเข้มสีโทนร้อนที่เข้มดังนั้นเนี่ยเราสามารถดึงสีน้ำตาลเนี่ยครับให้มันโดดขึ้นมาไม่ต้องไปลงสีเหลืองนะก็คือเป็นสีน้ำตาลไปเลยเพราะว่าถือว่าเป็นสีข้างเคียงกับสีตัววัสดุในที่นี้ก็คือสีทองหรือสีเหลืองไม่ต้องไปเจือเหลืองเข้าไปในสีน้ำตาลอีกนะครับเพราะว่าเราต้องการความสดของมันแต่เดี๋ยวผมจะลงเคลือบสี เหลืองๆไปก่อนแล้วกัน ทีนี้อันไหนที่มันเป็นสีน้ำตาลหรือก็คือสีเหลืองเข้มเราลงให้มันเป็นโทนสีนั้นเลยโดยไม่ต้องเอาเหลืองไปเจือให้มันโดดออกมา โทษทีว่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้หน้าผมมันน่าจะหายไปแวบนึงนะแบตกล้องมันไม่ดีแล้วอ่ะผมก็ไม่มีตังค์กระซื้อไงดังนั้นครับถ้าเกิดแบบใครใจดีเห็นว่า channel ผมดีเนี่ย donate มาได้นะผมจะได้เอาไปซื้อแบตกล้องครับแม่งตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วว่ามันแม่งๆอยู่เนี่ยก็จะออกมาเป็น something like this นะหรือตัวชั้นวางเป็นไม้เหมือนกันผมก็ดึงแต่สีน้ำตาลให้มันโดดออกมาเลยโครงไม้อะไรก็เข้มได้เลยครับถ้ามันเป็นไม้พื้นของเราก็เป็นไม้ใช่บอ นี่อะไรประมาณนี้ส่วนของไอตัวผ้าปูเตียงหรือว่าตัวหมอนถ้าเกิดมันมีค่าน้ำหนักเข้มหรืออ่อนแต่ไม่ใช่ค่าน้ำหนักของสีเหลืองสมมุติเป็นสีน้ำเงินก็ได้ครับเราก็ปรับให้มันเป็นสีเหลืองซะเช่นอันนี้เป็นหมอนสีเข้มหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับหรืออย่างผ้าปูเตียงเป็นสีขาวแต่ฝั่งนี้มันด้านเงาเราก็ลงให้มันเป็นเงาสีเหลืองอ่อนๆพอเข้าใจอยู่เนาะอะไรที่มันเป็นค่าน้ำหนักของสีเหลืองอยู่แล้วเราลงสีนั้นไปเลยแต่อะไรที่ไม่ใช่โทนสีเหลืองเราก็ปรับให้มันเป็นสีเหลืองซะนะที่เหลือก็แค่เก็บ detail มันก็จะคมชัดขึ้นอย่างนี้นะครับต่อมาเริ่มจะเข้าสู่ขั้นที่ง่ายและเหลืออีก2อันน่าจะง่ายกว่า2แบบแรกน้องๆอาจจะเคยเห็นกระจกเงาครับที่สะท้อน 100% คล้ายๆแบบนี้เลยแต่มันจะมีความเหลื่อมๆของสีอยู่นิดนึงซึ่งก็ช่วยเพิ่มความหรูหราไปอีกแบบหนึ่งเราเรียกมันว่ากระจกเคลือบสีครับเวลาเราแบบเอียงทางนี้เฮ้ยบางทีมันสะท้อนสีทองว่ะแต่ว่าเรากลับมุมเดิมมันก็อาจจะมองเป็นแค่กระจกเงาธรรมดาก็ได้แล้วแต่มุมมองของแสงที่มันสะท้อนเข้ามาคิดภาพไม่ออกให้คิดถึงอันนั้นเว้ยท่อไอเสียเด็กแว้นมันเรียกว่าอะไรวะสีอะไรวะโครเมียมเหรอไม่ใช่เนี่ย ไทเทที่มันแบบทำฝากระโปรงไทเทเนียมอะไรอย่างนั้นนะครับแบบอุ้ยเรามองมุมนี้สีหนึ่งเรามองมุมนี้สีหนึ่งแต่อันนี้จะลงง่ายกว่านั้นนะไม่ต้องแบบม่วงเขียวเหลืองสลับกันเยอะขนาดนั้นไอตอนที่เราลงสีวัสดุเนี่ยครับเราก็ลงแบบเดิมๆมาแหละแต่ว่าเราจะไปปรับเปลี่ยนกันแค่ช่วงตรงสีเคลือบตอนท้ายเท่านั้นเองดังนั้นตรงนี้ผมเร่ง speed ไปก่อนนะมันก็สีเดิมๆอะครับ สีของห้องจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเคลือบไอ้พวก reflect อย่างเงี้ยเข้าไปแต่ว่าจะไม่ใช่พวกสีเทาสีฟ้าและก็คือเคลือบสีอะไรที่เราอยากจะให้มันเป็น reflect ของวัสดุชิ้นนี้ในที่นี้ผมอาจจะเคลือบเป็นสีทองก็ได้ดูหรูหราดีก็ใช้เป็นสีเหลือง yellow oak เทือกๆนั้นครับเวลามันไปแตะโดนสีน้ำตาลเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยออกหรอกเพราะสีมันใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดแบบเราไล่มาถึงช่วงที่มันเป็นสีขาวอันนี้มันจะออกละแตะดีๆแล้วกันบางทีถ้าเกิดอย่างสีมันยังไม่ค่อยแห้งมากมันอาจจะไปกวักเอาเนื้อสีอื่นของเราออกมาได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมืดเลยอย่างนี้ต้องลบหน่อยปื๊ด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 ใช้น้ำช่วยลูบก็จะหายออกไปได้เราก็อาจจะต้องกลับมาเก็บตรงนี้อีกทีนึงคือถ้าเกิดแบบทำในภาพ perspective จริงอะเรายังมีจังหวะที่ไปทำอย่างอื่นก่อนรอให้ส่วนนี้มันแห้งแต่ว่าพอดีผมก็รีบๆทำนะมันยังแห้งไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่สภาพก็เลยออกมาไหลๆนิดนึง ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับกระจกเคลือบสีนะครับสุดท้ายแล้วอันเนี้ยง่ายยิ่งกว่าแบบนี้ซะอีกคือถ้าเกิดว่าทุกท่านเคยสังเกตกระจกเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าต่างอย่างเงี้ยหน้าต่างที่มันมองทะลุออกไปท่านก็อาจจะสังเกตเห็นแค่วิวด้านนอกแต่ถ้าเกิดท่านมองลึกลงไปหรือว่าภายนอกเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางคืนมืดๆแล้วก็จะเห็นว่ากระจกพวกนี้หน้าต่างพวกนี้มันมีเงาสะท้อนอยู่ด้วยแต่ว่ามันจางมากครับจนเราแทบจะไม่สังเกตเห็นดังนั้นครับในงาน sketch design ผมถึงบอกว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่สมมุติถ้าเกิดว่ามันมีมันก็จะช่วยทำให้งานเรามันมี detail มากขึ้นดูคมมากขึ้นวิธีการลง reflect ในลักษณะเนี้ยง่ายมากครับคือเราก็ลงวิวภายนอกไปก่อนให้มันเสร็จสุดท้ายไอ้พวกนี้คือการลงเคลือบมันอีกทีนึงแต่นี่ผมจะไม่ได้วาดวิวข้างนอกนะก็ข้าม step วิวข้างนอกไปเลยเราก็แค่ลงสีตามจริงของวัตถุที่มันมีแต่เราจะต้องลดความเข้มของมันลงมาก็คือลงแบบโปร่งๆใช้น้ำช่วยเยอะๆอย่างเช่นอย่างนี้ปื๊ดสีน้ำตาลตรงนี้เราก็จะลงอ่อนๆมันก็จะดูเป็นเงาสะท้อนที่เบาลงมาแล้วครับเท่านั้นเองมันจะไม่ได้ไปรบกวนกับตีบจริงหรือว่าเราจะใช้การลงในลักษณะนี้กับกระจกเงาสะท้อน 100% ก็ได้อย่างที่ผมบอกไปไงว่าถ้าเกิดใครกลัวว่ามันจะไปตีกับตีบจริงเราก็ลดความคมชัดของมันลงมาก็จบแล้วครับสำหรับการลงวัสดุที่มันมี reflect ดังนั้นเดี๋ยวผมลงตรงนี้จบแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันครับ และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดของ reflect หรือว่าพวกเงาสะท้อนนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าก็ยังอยู่กันในเรื่องวัสดุนี่แหละนะยังไม่ไปไหนครับซึ่งก็เป็นวัสดุยอดฮิตที่คนอยากจะทำกันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันช่างเล็กเหลือเกินนั่นก็คือกระเบื้องโมเสกนั่นเองใครไม่รู้จักก็คือไอ้พวกกระเบื้องชิ้นเล็กๆที่มันมาต่อกันใช้ตามห้องครัวห้องน้ำหรือว่าไอ้พวกสระว่ายน้ำนะครับโหแม่งสวยจริงพี่แต่มันลงยังไงวะก็นี่ไงกำลังจะบอกครับ EP หน้ารอกันหน่อยดังนั้นครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระของ Channel เรากดกระดิ่ง notification ไว้ครับ YouTube มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงนะและถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกฝากกันช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกคลิปของพวกเราด้วยครับจะยินดีมากๆถ้ากด Subscribe นะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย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 